สวัสดีครับผม ครับลุงรวยก็ จะมายามเบ็ดกันวันนี้ วันนี้ลุงรวยลงเบ็ดไว้ฝนก็ตก เออฝนก็ตก ไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูกัน ไปเดี๋ยวลุงรวยจะพาไปลุยเลย พยายามเบ็ดกันวันนี้ ไป นู่นนะลุงรวยก็ใส่ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนานั่นแหละ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ฝนก็ตก ตกไปปล่อยตกดินดินดูฟ้ามืดครึ้ม อย่างกับน้ำจะรั่ว นู่นนะลุงรวยก็ใส่ไปนู่นไปนู่น ใส่จากนี่ไปนู่นตามทุ่งนาไปนู่น กลับไปดูกันไป จะหมานหรือเปล่าวันนี้ ยามเบ็ดกัน ใครจะได้ตัว ไอ้ช่อนสักตัวก็ยังดี จะได้กับข้าวกับปลากันตอนเย็น โอ้ข้าวล้ม นี่ข้าวก็ล้ม เออลม ฝนก็ตก ฝนตกแรงๆข้าวจะจะล้ม เพราะหนักน้ำฝน <coughs> ข้าวกำลังจะแก่เลยนะ รวงก็กำลังจะเหลือง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ หมายนี้ลุงรวยก็ยังไม่เคยมาลงเบ็ดเลย ลุงรวยก็มาลงตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ นี่ไง นี่ไงเบ็ดลุงรวยโอ้ ดึงเข้าป่าไปแล้วมั้ง ไม่ยวบไม่ยับเลย หมายธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ นี่อีกหลังนึง กินหรือเปล่าโอ้เงียบฉิมเงียบติ๋มเลย เงียบติ๋มเลย โอ้โหเพื่อนหน่อยตรงนี้ ไว้ก็ลง ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน นี่นี่อีกหลังนึง เงียบจิ๋ม โอ้วันนี้จะหมานหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไปดูกันไปเรื่อยๆนู่นน่ะลุงไปใส่ไปนู่น โอ้ย ตรงนี้ข้าวล้ม ข้าวล้ม เนี่ยฝนตกมากๆข้าวจะล้ม ดูสิเผื่อจะหมาน นี่นี่หลังมันเงียบจิ๋มเลยเนี่ย เงียบจิ๋มเลยวันเนี้ย นี่ปลาจะข้ามตรงนี้นี่ กลางคืนมาปลาจะข้ามตรงนี้ น้ำหวันวันวัน น้ำหวันน้ำไหวอยู่ตรงเนี้ยปลาจะข้ามตรงนี้ ไปยามไปเรื่อยๆเผื่อจะหมาน อ้าวนี่คันนี้ ดูสิดูสิ สาย รอยปลาดึง รอยปลาดึงเข้าป่าแล้วโอ้เงียบเหยื่อก็หมด เหยื่อก็หมด ปลาก็กินเหยื่อดีแต่เหยื่อมันหมด ตรงไหนตรงไหนอีกคันนึงอะ อีกหลังนึงอยู่ตรงไหน คล้ายอยู่ตรงนี้เนี่ย คล้ายอยู่แถวๆนี้เนี่ย ดูสิดูสิ โอ้นู่น นู่น หันป่าอยู่นะ เออนี่ มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า ดูสิดูสิ โอ้โห เหยื่อก็หมดอีก โอ้กินเหยื่อดีมาก โอ้ข้าวก็จะแก่ละ ฝนมืดครึ้มมาอีกแล้วเนาะ เอวันนี้ก็ ลุงไว้ก็ จะพายามไปนู่นเนี่ยจะจะได้ตัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไปลุยกันต่อไป ก็มาใส่หมายธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนาเรา เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก ตกแรงด้วยข้าวล้มหมดเลย เอาตรงนี้หายไปไหนเนาะนี่ อีหลังนี่ โอ้นู่น อยู่ในป่านู่น นี่ ดูสิ โอ้หายเงียบ เงียบจิ๋มเลย สงสัยเหยื่อจะหมด ฝนไปปล่อยลงมาอีกอะ ฝนลงเม็ดมาอีกอะ ให้ดูสิดูสิดูสิ ดูหลังสุดท้ายคันสุดท้ายหมานหรือเปล่า โอ้ยเงียบจิ๋มเลย วันนี้ปลาไม่เอาเหยื่อเลย ฝนตกปลาไม่กินเหยื่อ นี่นี่ นี่ลุงรวยหมายไว้ตรงนี้นี่นี่ กันหลง กันหลงเบ็ด นี่เบ็ดลุงรวยก็ เหลือเหลือสามหลัง เหยื่อหมด เดี๋ยววันหน้าเอาเหยื่อ เหยื่อเขียดอีโมมาลง เผื่อจะฟุก วันนี้เอาเหยื่อไส้เดือน มาลงไม่ยอมกินเลยกินเหยื่อหมดแต่ไม่ติด ไม่ได้ตัว ครับลุงเลยก็ขอบคุณขอบใจ ที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ กดติดตาม ให้กับลุงรวยลุงรวยก็ขอบคุณ พี่ป้าน้าอา ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อโอกาสหน้าคลิปดีๆคลิปใหม่ๆก็จะได้พบกับลุงรวยอีกจะได้เจอกับลุงรวยอีก ลุงรวยก็ออกมาหากินตามทุ่งไร่ทุ่งนา ตามหมายธรรมชาติ ครับ วันนี้แห้ววันหน้าคงไม่แห้ว ก็ไม่ว่ากันนะเนาะบาง บางครั้งอะไรมันก็ไม่แน่นอน มีได้ มีไม่ได้ ลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่ป้าน้าอา ไปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ วันหน้าลุงก็จะเอาเขียดอีโมมาลง <laughs> ลุงก็จะเอาเขียดอีโมมาลง ก็จะได้ท่อนใหญ่มั้ง วันนี้ไม่หมานวันหน้าคงหมาน แล้วก็ ขอตัวไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย